สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับน้องหุ่มสาวเหนือคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องอาจจะเห็นน้องหุ่มแปลกๆอย่างซี้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้คือน้องหุ่มกะบ่ได้อยู่บ้านเนาะพี่น้อง กะน้องหุ่มกะได้เดินทางตั้งอยู่บ้านเนาะ กะมาฮอดอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เนาะคือน้องหุ่มกะ อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะกะบ่ได้อยู่บ้านเนาะ ที่น้องหุ่มได้ออกเดินทางในครั้งนี้ก็บ่แม่นว่าน้องหุ่มจะไปเที่ยวหรือว่าไปลิ้นดอกพี่น้องน้องหุ่มมาเฮ็ดงานเนาะมาเฮ็ดงานนำเพื่อนสาวเนาะ ก็ บ่ได้ไปเที่ยวดอกพี่น้องFC บางคนเพิ่นเห็นอันน้องหุ่มถ่ายน้องดาวหั้นเนาะเพิ่นว่าให้น้องหุ่มไปสัมภาษณ์น้องดาว แต่ว่าน้องหุ่มก็บ่ทันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องหุ่มก็เดินทางตั้งอยู่บ้านมา ตอนกลางคืนพี่น้องหาก็มาฮอดเนาะตื่นเช้ามาก็มาเริ่มเฮ็ดเวียกเลยเนาะก็มานำหมู่หั้นแหละแต่ก็บ่แม่นว่าจะมา สองคนดอกเนาะก็มีสามคนสี่คนเนาะ
ร่วมเฟรมครั้งแรกแอฟทักษอรและสาวไมค์หวานใจสงกรานต์
ก็ พี่น้องเราอาจจะถามว่า น้องหุ่มเฮ็ดงานหยังเนาะอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นี่เนาะก็คือน้องหุ่มก็จะมาล้างจานพี่น้อง ก็จะเป็นงาน อีกหนึ่งเนาะ ก็เดินทางมากับหมู่กับเพื่อนหั้นแหละทางเมารถพี่น้อง เมารถแฮงเนาะตื่นเช้ามาก็มาเฮ็ดงานโอ้ย กะ เนาะพี่น้องเนาะกะแบบว่าอัน อยู่บ้านก็แล้วแล้วเวียกหั้นนะแบบว่าเขาไร่อันเขานาเขาก็ตีหมดแล้วหั้นนะเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วก็มีแต่ไปตัดฟืนอยู่ไร่แล้วก็เปกลับบ้านจั่งซี้ได้เนาะแต่ว่าแล้วเวียกจั่งซั้นเนาะน้องหุ่มก็เลยคิดว่า จะไปหาเงินจั่งซี้นะพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านก็แล้วเวียกแล้วเนาะอยู่ก็อยู่ล้าๆหั้นนะ ก็เลยตัดสินใจเนาะ ออกเดินทางเนาะ ออกเดินทางไปเฮ็ดเวียกอยู่ในเมืองเนาะ ก็คือน้องหุ่มเว้าหั้นแหละพี่น้องเนาะก็มากับเพื่อนสาวเนาะ ก็กินอยู่นำเขาหั้นแหละเนาะเพิ่นก็มีที่พักให้เนาะ แต่ว่าที่พักก็จะไกล บ่อนที่เฮ็ดงานเนาะตั้งอยู่บ่อนเฮ็ดงานไปที่พักก็ประมาณ1กิโลนี่แหละเนาะแต่ว่าน้องหุ่มกับเพื่อนก็พากันย่างไปย่างกลับหั้นแหละเนาะ ก็คืออัน แบบว่าอันเพิ่นก็ให้กินข้าวเนาะกินข้าวสองคาบพี่น้องตอนเช้ากินตอน10โมงเนาะแล้วก็ พักเวียกตอน พักเวียกตอน2 โมงแล้วก็แลงแล้วก็เข้าเวียกตอน5 โมงแล้วก็เลิก9 โมงตอนกลางคืนเนาะก็จะกินข้าวสองคาบตอน10 โมงตอน เช้าเนาะเกือบสวยหั้นแหละแล้วก็4 โมงตอนแลงเนาะ แล้วก็นอกจากอันเลิกเวียกเลิกงานแล้วจั่งซี้เนาะน้องหุ่มกับเพื่อนก็พากันย่างกลับห้องเดะย่างกลับย่างไปเนาะแต่ว่าตอนสวยเราอาจจะบ่ได้กลับดอกเนาะก็อยู่บ่อนเฮ็ดงานนี่แหละเพราะว่าอีกอย่างมันก็ร้อนหั้นนะย่างไปย่างกลับมันก็ร้อนหลายจั่งซี้เนาะย้านอยู่บ่ไหวพี่น้องก็เลยพากันย่างไปตอนเช้าแล้วก็กลับเทื่อเดียวตอนแลงได้เนาะย่างไปย่างกลับพี่น้อง กว่าน้องหุ่มจะตัดสินใจออกไปเฮ็ดงานอยู่ในเมืองจั่งซี้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเดะก็คิดหนักเนาะ คิดว่าสิไป เฮ็ดจั่งใดไปอยู่จั่งใดจั่งซี้เนาะก็แบบว่าก็โชคดีอีกอย่างเนาะก็โชคดีที่มีเพื่อนเนาะเพิ่นก็ ว่าก็ รู้จักจั่งซี้นะเพิ่นก็มีเพื่อนอยู่บ้านเนาะเพิ่นก็เคยไปเฮ็ดจั่งซี้นะ ก็เลยไปนำเพิ่นเนาะก็ไปล้างจานนั่นแหละเวียกล้างจานพี่น้อง <laughs> บ่ได้เป็นแม่บ้านบ่ได้เป็นหยังเนาะ เป็นเวียกล้างจานนี่แหละเนาะตอนนี้คือน้องหุ่มก็ พากัน น้องหุ่มกับเพื่อนก็พากันย่างตั้งบนที่พักเนาะก็มาฮอดที่ทำงานแล้วเดี๋ยวน้องหุ่มก็จิให้พี่น้องเฮาเบิ่งบ่อนที่น้องหุ่มเฮ็ดงานเนาะแล้วก็ให้พี่น้องเฮาเบิ่งถ้วยเบิ่งจานที่น้องหุ่มกับเพื่อนจะล้างมื้อนี้เนาะเบิ่งว่ามันสิหลายส่ำใดเนาะไปเฮ็ดงานครั้งแรกพี่น้อง เฮ็ดงานครั้งแรกเนาะ ไปมื้อแรกหั้นแหละพี่น้องเนาะ เบิ่งสถานการณ์เป็นแบบใดเนาะเป็นจั่งใดก็ให้พี่น้องเราติดตามเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ร้อนหลายพี่น้องอยู่เวียงจันทน์นี่เนาะแต่ว่าอยู่บ้านน้องหุ่มมันหนาวหนาวน้องหุ่มกับเพื่อนก็พากันเอาเสื้อใหญ่ๆมาคิดว่าอันอยู่นี่หนาวหั้นนะสุดท้ายมาฮอดอยู่นี่โอ้ร้อนสิตาย <laughs> เป็นจั่งใดให้พี่น้องเราติดตามเบิ่งนำกันเนาะเดี๋ยวน้องหุ่มก็สิให้พี่น้องเราเบิ่งบ่อนน้องหุ่มเฮ็ดงานเนาะ นี่พี่น้องสบายดีสาว <laughs> นี่ก็จะเป็นเพื่อนของน้องหุ่มเองเนาะน้องหุ่มกับเพื่อนก็พากันเดินทางแต่มื้อวานหั้นแหละแต่ก็ มาฮอดตอนกลางคืนเนาะตื่นเช้ามาก็พากันมาเวียก มาบ่อนเฮ็ดเวียกเนาะ บ่อนเฮ็ดงานหั้นแหละในพี่น้องเรา อาจสิสังเกตเห็นเนาะ ถ้วยจาน <laughs> ที่เราจะล้างมื้อนี้เนาะ หลายขนาดพี่น้องเบิ่งถ้วยก็เป็นถ้วยใหญ่ๆจานใหญ่ๆเด้เนาะเบิ่ง สภาพ ก็คือว่าหั้นแหละก็บ่แม่นแต่เราสองคนเนาะ ยังอันพี่น้องเพิ่นก็ยังบ่ได้ไปเนาะรวมๆแล้วก็มี หกคนเนาะ ห้าคน ห้าคนพี่น้อง ล้างจานบ่อนนี้เนาะ แต่ว่าก็มีสองບ່ອນຫັ້นแหละ อยู่นี่สาม อยู่นี่สี่คน แล้วก็อยู่ພຸ້ນอันคนหนึ่งเนาะ แต่ว่าน้องหุ่มไปล้างอยู่ພຸ້นเนาะ อยู่นี่ก็เป็นเพื่อนๆ พี่น้องที่เฮ็ดเวียกนำกันเพิ่นล้างเนาะ แต่ถ้าหากว่าน้องหุ่มแล้วอยู่ພຸ້น แล้วก็มาช่วยเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นแล้วอยู่นี่เพิ่นก็ไปช่วยน้องหุ่มอยู่ພຸ້นเนาะพี่น้อง ฮ้อนแฮงพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนเนาะ เบิ่งตาจนบวมเบิดเนาะ เพราะว่าเมารถเมื่อคืนนี้นะ นั่งรถก็เมา เมาแต่ว่า <laughs> ให้กำลังใจน้องหุ่มแหน่เด้อพี่น้อง เข้าไปเฮ็ดงานครั้งแรกอยู่ในเมืองเนาะ เพราะว่าแต่ละเทื่อน้องหุ่มกะบ่ได้ไปเนาะ กะมีแต่ไปเที่ยวหรือว่าไปหาพี่น้องจั่งซี้ได้เนาะ กะมีพี่น้อง FC หลายคนเพิ่นกะถามว่าเป็นหยังน้องหุ่มคือบ่ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยจั่งซี้เนาะ กะสาเหตุก็คือก่อนเราจะไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยเนาะ เราก็ต้องมีบัตรมีใบก่อนเนาะ เราจึงไปได้ แต่ว่าอันนี้น้องหุ่มกะบ่มีเงินจะเฮ็ดบัตรเฮ็ดใบ เฮ็ดบัตรเฮ็ดใบเฮ็ดงานหั้นแหละเนาะ ก็เลยบ่สามารถไปได้พี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดงานอยู่ลาวเอาเนาะ ได้ส่ำใดก็เอาเนาะพี่น้อง ร้อนมากๆ ให้กำลังใจกันได้เด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังบ่ได้กินข้าวเทื่อเนาะ 10 โมง 10 โมงจึงกินเนาะ โอ้ คือฮ้อนขนาด ฮ้อนฮ้อน นี่ก็คืออาหารของเฮาเนาะ อาหารตอนเช้าพี่น้อง กินในเวลา 10 โมง มีซี้นพี่น้อง แล้วก็มีมันฝรั่งเนาะ อันนี้นะ มันฝรั่ง <laughs> ของกินก็จะมีส่ำนี้แหละพี่น้อง ตักมาแล้วก็มากินนำกันจั่งซี้เนาะ นี่เพื่อนๆ ทีมงานล้างถ้วยล้างจาน ก็จะประมาณนี้แหละ พากันนั่งกินข้าวแบบนี้แหละ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวเจ้าเนาะ บ่แม่นข้าวเหนียว
กินกับบ่มีตาย
แซ่บแซ่บพี่น้อง ได้กินตอนเนาะ <laughs> เพิ่นได้กินซี้นจะตุ้ยละแถวเนี้ย อยู่บ้านกินแต่ผักแต่หน่อแต่อัน มายุมาหยะหลายเนาะ บ่ได้กินเนื้อ มาอยู่นี่ได้กินเนื้อ นี่บ่ อ๋อ เป็นตาแซ่บ ก็ฮอดเวลาเลิกงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ2 โมง 2 โมงตอน เว้นเนาะตอนกลางเว้นหั้นแหละ แต่ว่าก็เพิ่นก็บ่ให้กินข้าวเนาะเพราะว่า มื้อหนึ่งก็กินสองคาบเนาะสองเทื่อตอน 10 โมงกับตอน 4 โมงตอนแลงเนาะ ตอนสวยจั่งซี้แบบว่าตอน 1 โมง 2 โมงแบบนี้เพิ่นก็สิบ่ให้กินเนาะถ้าหากว่าผู้ใดที่ว่ามีเงินจั่งซี้เนาะมีตังจั่งซี้ก็ออกไปซื้อกินอยู่นอกได้เนาะแต่ว่า น้องหุ่มกับเพื่อนบ่มีก็เลยพากัน อยู่นี่พักบ่อนเฮ็ดงานนี่เนาะ จนกว่า 4 โมงตอนแลงพู้นแหละเนาะจึงได้กินข้าวเพิ่นจึงให้กินข้าวเนาะ อันนี้ก็สินั่งพักผ่อนก่อนพี่น้องร้อนหลายพี่น้อง เฮ็ดงานวันนี้ก็ถ้วยจานก็มีหลายอยู่เนาะ แต่ก็ ที่ว่าเมื่อยก็ มีแบบว่ามีหมู่หลายปากลมนำกันแล้วก็เฮ็ดเวียกนำกันมันก็รู้สึกว่าบ่ค่อยเมื่อยปานใดเนาะ เดี๋ยวน้องหุ่มก็สิพักผ่อนก่อนเนาะพี่น้อง
Sorry. Sorry. I am sorry. I am Paris. ฮะ นี่เจ้า นี่เราว่าที่ ห้องพวกผม ห้องพวกผม
<laughs>
ตัวนี้จะว้าวอ่ะเขาที่มาเลย เอา
ไป
ก่อน โอ้ my god
แล้ว
ก่อน
กำลังรอ เอาอะไร
เอาเป็นจะเจ้าได้ขายบ่ หมูเจ้าได้ขายบ่
ไอ้เบิร์แม่มาพี่อาจจะทึกใจ
โทษเด้อบ่ได้ใส่รถตกมาเด้อ แม่นบ่อลี
ผู้ให้เบิร์แม่
เห็นใจก่อน ยกมือยกมือยกมือสอง มือสองสิ
เป็นยัง
8:30แล้ววะ แต่งมือแต่งมือ
ไปเรียก
แต่งเวียกแต่งเวียก แม่เห็นบอกมาแต่ใส่นี่
มันก็พูดเออ
แล้วท่านบอกเช็ดอันนั้นมันสิเข้าเองมะมันบ่ละ โอ้
เนาะ
ไม่มีเสียตังค์หรอกจ้า
อ้าวของเราบักงามยังยานยัง
โดยเมนงามงามหลาย งามจนเห็นอุ้ยลีเห็นแต่แขว
บอก
อ๋อยิ้มยิ้มยิ้มเอลี่ยิ้มเวลา ปิดทานแล้วเนาะ เอ้ยลีเอามานี่เด็กบ่ต้องไปพุ่นไหนจนบ่เห็นไหน อ๋ออันนี้ทางเจ้าสาวเด้อเฮาแนมนามา <laughs> อันนี้ทางเจ้าบ่าว <laughs> อ๋อ อันนี้ทางไหนนี่ เข้างานเขาได้เชิญไหมท่าน
ไม่อยากทานอย่างนี้ทานอย่าง
อ๋อ อัน เจ้าสาวมื้อนี้อันรู้สึกจังได บ่แม่นเห็นเขาแต่งงานแล้วอยากได้คือเขาวะ
ตอนนี้เราก็ได้พากันมาล้างจานเนาะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็มาอนามัยให้มันสะอาดอะไรเนาะ บ่จังซั่นมันก็สิเบิ่งบ่งามเนาะพี่น้องเฮา ให้เราที่เฮาล้างจานแล้วนะเราก็ต้องอนามัยปัดกวาดให้มันสะอาด ให้เราอนามัยแล้วแล้วพี่น้องเราก็นั่งพักผ่อนเนาะนั่งพักผ่อนเวลาจานมาจังซี่เนาะก็พากันมาล้างจังซี่ไหนพี่น้อง
อ๋ออันฟังเจ้าสาวรู้สึกยังไง
มื้อนี้ก็ให้อายเพิ่นเป็นตากล้องให้เนาะเพราะว่าน้องหุ่มกับบ่มีอันค่าตากล้องให้เนาะก็เลยให้อายเพิ่นเป็นตากล้องให้ เพื่อนที่เฮ็ดงานนำกันหั่นแหละ
อันรู้สึกยังไง
กูเมื่อยเมื่อยนำมึงกันอะ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวนี้อันล้างเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเลย
นี่ก็จะเป็นรถพนักงานเพิ่นเนาะ กำลังจะเลิกเวียกแล้วกำลังจะพากันย่างกลับเนาะ เจ้าเบิ่งสาวๆเพิ่น มากินอาหาร ย่างกลับบ้านจ้า พากันย่างสองคน น้ำเหือออกแตะๆเลยพี่น้องฮ้อนฮ้อน ฮ้อนหลาย อ๋อมือจน บ่สร้างจะอธิบาย บรรยากาศตอนกลางคืน กำลังจะย่อง กลับที่พักอาศัยแหละ อยู่นอกก็ยังเย็นหน่อยนึงแต่ว่าอยู่ในหัน ตอนอันล้างจานหันฮ้อนแฮง เพิ่นมีรถเพิ่นก็นั่งรถกลับเนาะเราบ่มีเราก็
เอาไปเอามานะ
ย่างเอาเนาะ
เขาเอาใส่เด็กกันนะมาลิ้นเนาะน้องสังเกตเบื้องเลยอันนี้นะเขาได้อื่นใส่ผู้ใหญ่ได้
แม่น
ท่านนี่ใส่ผู้ใหญ่นะถ้าสมมติว่าถ้วยจานนั่นนะเขาสิล้างบอกว่าฝากไว้เขาโนด
ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนเบิ่งหน้า
เวลาเขานั่งตอกมันไปล้าง
แม่น
เพื่อสังเกตเบื้องเลย
มีด้วยกับเป็นเด้อ
หน้าดำ
กันมังเตอร์ เนี่ยคุณ
เจ้า
กลับบ้านกัน
เฮ็ดแบบนี้ความหมายจังได
กลับห้องกันก็จิกลับไปอาบน้ำไปซอกกินข้าวพี่น้อง ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยากกินข้าวแล้วเนาะแต่ว่าตอนแรกตอน4
เออ
โมงหันก็กินแล้ว
ถ้าว่าเฮามานะไอ้สิถามเอาเจ้านะเป็นหัวหน้าบ่คันเจ้าเป็นหัวหน้าเจ้าต้องมาล้างถ้วย
ตอนนี้เลิกเวียก 9 โมงจิ10 โมงแล้วเนาะก็รู้สึกว่าอยากกินข้าวอีก
ไอ้อยู่
เราก็มาเฮ็ดอย่างนั้นเนาะ
ก็จิกลับไป
เราอยู่โดนประมาณ
ซอกกินข้าวอยู่ห้องพักเนาะ
เดือนก่อนเราเป็นอะไรเป็น
โอ้ย
อยู่ที่พัก
กัปตันเขาแล้ว
อยู่บอนอันน้องหุ่มกับเพื่อนพักนั่นแหละ
คันว่าจังซี่คันว่าอันมึง
เดี๋ยวฮอดที่พักน้องหุ่มก็สิ
ทำนั่นน่ะเป็นมือของหัวหน้า
มารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
แล้วมันนั้นไอ้เว้าเด็กคือ
บ่อนพักอาศัยของน้องหุ่มกับเพื่อนของน้องหุ่มเนาะ ตอนนี้ก็สิย่างกลับก่อนพี่น้องเพราะว่าระยะทางน้องหุ่มกับเพื่อนก็ยังไกลเด้นะ ย่างกลับเด้
สองสี่เขาคือของที่
ขออนุญาตนะ ตอนนี้น้องหุ่มกับเพื่อนก็มาฮอดที่พักแล้วพี่น้อง อนุญาตเนาะ ก็นี่ก็จะมีสองเตียงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงของน้องหุ่มเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงของเพื่อนเนาะ พากันต้มมาม่าพี่น้องในเบิ่ง ต้มมาม่าใส่ผักกาดเนาะ ก็แบบนี้แหละพี่น้องอยู่ในเมืองเนาะ ก็จะมาเฮ็ดกินพี่น้องเนาะ ก็จะ ต้มมาม่าแล้วก็ ใส่ผักกาดพี่น้อง แต่ว่าบ่มีข้าวพี่น้อง <laughs> ลืมซื้อเนาะ แล้วก็มีซีนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นซีนหมูหรือว่าซีนควายนี่แหละเนาะ อันน้องหุ่มกับเพื่อนก็พากันอันซื้อในตลาดหั้นนะเนาะ อันเพิ่นปิ้งหั้นนะแล้วก็มาแกงใส่ผักกาด มีแต่น้อยเดียว สาวบ้านนอกมาอาศัยอยู่ในเมืองพี่น้องก็จะประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาแต่เฮ็ดงานเนาะก็ดึกแล้วเนาะก็รู้สึกว่าอยากกินข้าวหั้นนะก็เลยพากันมาเฮ็ดกินอยู่ห้องเนาะ เป็นงานล้างจานเนาะหัวหน้าเพิ่น ก็ไล่ให้เดือนหนึ่งเงินเดือนเนาะเดือนหนึ่ง 6,000 บาทเนาะพี่น้อง เงินเดือนเด้อันนั้นเนาะ เพิ่นว่าจั่งซั้นแต่ว่าน้องหุ่มกับเพื่อนก็พากันไปก็ยังบ่ฮอดเดือนเทื่อเนาะ ก็ยังบ่ได้เงินเทื่อก็เลยพากัน เอาผักพี่น้องผักกาด ซื้อตลาดมาเนาะ มาเฮ็ดกินอยู่ห้องเนาะเพราะว่ากินข้าวมื้อหนึ่งสองคาบเนาะสองเทื่อ เลิกงานดึกจั่งซี้ก็รู้สึกว่าอยากกินหั้นนะก็เลยพากันมาเฮ็ดกินอีกกินข้าวแล้วจึงอาบน้ำจึงนอนเนาะ <laughs> ต้มมาม่ากินมาม่าพี่น้องบ่ได้กินมาม่าโดนแล้วเนาะตอนอยู่บ้านก็มีพี่น้อง FC เพิ่นฝากมาให้น้องหุ่มเนาะก็ได้กินอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่มีไผฝากมา ก็โดนเนาะกว่าจะได้กิน อยู่บ้านก็บ่ได้กินเนาะมาฮอดนี้ก็เลยพากันออกตังพี่น้อง ออกตังซื้อสองถุงเนาะ มาแกงใส่ผักกาด <laughs> ใกล้จะหมดแล้ว อยู่เวียงจันทน์อยู่ในเมืองร้อนร้อนบ่คืออยู่บ้านนอกบ้านนาคือบ้านน้องหุ่มเด้อยู่บ้านน้องหุ่มน่ะอันหนาวหนาวพี่น้องอยู่บ้านน้องหุ่มน่ะ หนาวที่สุดเลย อยู่ในห้องน้องหุ่มกับเพื่อนก็พากันเอาเสื้อยาวมาเอาเสื้อ ยาวมาเนาะคิดว่า มันจะหนาวหั้นน่ะสุดท้ายมาโอ้ร้อนร้อนแรงพี่น้อง เบิ่งฟดแล้วบ่โอ้พี่น้องเบิ่งเริ่มจะฟดแล้วเป็นตาแซ่บแฮง
มึงคือบ่แซ่บมึง
Hi ทุกคน วันนี้เราจะมา รีวิวหน้าเขาเนาะทุกคนเนาะ
เอ้ยเพื่อนก็มาลินหาอยู่ห้องเนาะ
หน้าเราใส่สบู่มาได้2 มื้อแล้วนะทุกคนเนาะ
ผัก กาด นี่เบิ่งผักกาดของเราก็เป็นตาแซ่บแฮง
เราก็สิเริ่มมีแสงไฟ
มาม่าเนาะมาม่าอยู่ลาว
ถ้าเบิ่ง ทิศหนึ่งเด้อทุกคนเด้อทิศหนึ่งมันจะเป็นจั่งใด หน้าเรา
สบายดี
สบายดีเด้อ
<laughs> อยู่บ้านใด มาจาก
อยู่แขวงจำปาสักเด้อ
โอ้พี่น้องเบิ่งเพิ่นก็
สาวจำปาสักเด้อ
มาเฮ็ดงานคือน้องหุ่มกับเพื่อนนี่แหละเนาะเพิ่นก็มาจากแขวงจำปาสักพุ่นเด้พี่น้องเบิ่ง
เนี่ยทำไมอ่ะ
อ๋อน้องหุ่มกับเพื่อนก็มาแต่อุดมไซเพิ่นก็มาแต่จำปาสักเนาะ
ยาวยัง
โอ้มาเฮ็ดงานนำกันก็ต้องสู้นำกันให้กำลังใจนำกัน
เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ
ไอ้อยากบอกไอ้บอก
ก็ดีใจเนาะเพิ่นก็ไปก่อนแล้วน้องหุ่มกับเพื่อนก็
ไอ้พูดบอก
พากันมา
บอกอย่าง
เพิ่นก็เฮ็ดแล้วเนาะเพิ่นก็ว่าตัวเองไปได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะ มาได้เดือนหนึ่งแล้วแล้วก็ให้เพิ่นสอนงานให้เพิ่นก็มื้อนี้ก็ดีใจเพิ่นก็มาเล่นหาอยู่ห้องเพิ่น
ไอ้อยากบอกไอ้ตัวบอกไอ้ไปหา
โอ้ฟดแล้วฟดแล้วฟดแล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งนำกัน นี่อู้เบิ่ง
ไอ้ไปหาใครไอ้นอนนำใครไอ้เห็นยัง
แล้ว เดี๋ยวน้องหุ่มก็จะเอาผักกาดใส่
บ่ฮู้บ่เห็นเว้าหยัง กินเบียร์แล้วก็หายตัวเห็นอยู่เนาะไอ้สองคนนี่
โอ้
นิสัยแบบใดน้องฮู้ดี
อ๋อมันเต็มหม้อนะ
อยากรู้
ฟดแล้วฟดแล้ว เบิ่งเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
โอ้ย
มากินแกงผักกาดนำกันเด้อพี่น้อง แล้วก็ยังมีซีน <laughs> ลืมซื้อข้าวพี่น้อง จะกินของกินลานะบ่มีข้าว
ก็อดเข้าอยากจะอด ต้องกินเบียร์ ผักกับเรา
แน่สุกแล
ชูได้ข่อย้ต้มเนี่ย
วพี่น้อง เบิ่งเป็นตาแซ่บ เรายังบ่ได้ซิม ลองซิมเบิ่ง อาหารยามแลง ก็จะประมาณนี้ อ๋อเต็มหม้อเลย กินหมดอยู่บ่ <laughs> ลองเบิ่ง
เฮ้ย บ่พอ แซ่บ
คือสิบ่มีเกลือ
แซ่บพอเราเกลือนะ
น้องมากินข้าวสามัคคีนำกันเนาะก็บ่ได้มีไม้ถูเนาะแล้วก็
บ่ได้ไอ้ว่าไอ้สิแปลงให้น้องไอ้บ่แปลง
บ่มี จานเนาะก็เลยเอาใส่อยู่ถุงมาเนาะ อีกอย่างก็บ่มีอันถ้วยที่ใส่มีก็กินอยู่หม้อเอาพี่น้องโอ้
น้องใส่เบิ่งบ่ได้เนาะ
อันนี้ก็เป็นบวงอยู่หานเนาะก็เอามาแต่บวงได้เนาะ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ไอ้อยากบอกไอ้ก็ใส่อันตัวเล็กไอ้ก็พิมพ์ตัวเล็กอยู่หันส่งมาน้องก็ใส่เองก็ได้น้องแชร์หน้าจออย่างแชร์หน้าจอแล้วมันก็จมมาเบิ่งบ่ได้
แบบ สำหรับคลิปนี้เนาะน้องหุ่มก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยพี่น้องอย่างไรเนาะพี่น้องเฮาก็ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้น้องหุ่มแล้วก็เพื่อนๆของน้องหุ่มเด้อเพื่อว่าเขาจะมีกำลังใจสู้กับงานเนาะ สรุปรวมแล้วคือน้องหุ่มมา ในเมืองในครั้งนี้เนาะมาเวียงจันทน์ในครั้งนี้ก็คือจะมาเฮ็ดงานเนาะบ่ได้มาลินบ่ได้มาเที่ยวหยังเนาะ มาเฮ็ดงานพี่น้อง ก็คือน้องหุ่มบอกให้แหละงานของน้องหุ่มก็คือมาล้างจานเนาะ มาล้างจานอยู่ร้านเพิ่นเนาะ น้องหุ่มก็จะขอลาพี่น้องเราไปก่อนพบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายกินข้าวก่อนพี่น้องบ๊ายบาย